มีคนอยากง้อขอคืนดีคุณ คนคนนี้เขาเป็นใครกัน ที่เขาอยากจะเข้ามาง้อขอคืนดีคุณ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ เขาเป็นใครกันนะที่อยากจะเข้ามาง้อขอคืนดีคุณนะคะ โอ้ สิบถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นคนที่คุณกับเขารักกันมากนะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะเคยพูดเคยคุยกันไว้นะคะ ว่าในอนาคตเราจะแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะต้องแยกจากห่างไกลกันไปนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือบางคนก็คุณกับเขาเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว แต่มีอันต้องจบกันไปแยกจากห่างไกลกันไป คนคนนี้เป็นแฟนเก่า เป็นภรรยาเก่า สามีเก่าของคุณ ที่เขาอยากจะกลับเข้ามาง้อขอคืนดีคุณนะคะ เจ็ดถ้วย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้ก็อาจจะมองหาคนที่ใช่ มองหาตัวเลือกทางเลือกของเขา จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต้องจบกันไปพังกันไปนะคะ แต่ในตอนนี้พลังงานของเขาอ่ะอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ โอ้ ตอนนี้เขารักคุณมากนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มองไม่เห็นความสำคัญ มองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณ อาจจะเป็นคนที่ด้อยค่าคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่มาในวันนี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไป เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาให้ความสำคัญกับคุณนะคะ เขายังไม่ปล่อยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขากอดเก็บคุณเอาไว้เห็นไหม กอดคุณเอาไว้เทิดทูนคุณเอาไว้ตอนนี้นะ เขาอยากจะกอดเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขาเห็นไหม คุณคือสิบถ้วย คุณคือความสุขอันยิ่งใหญ่ของเขา คนคนนี้เขาอยู่ในธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาอยากจะกลับเข้ามาง้อขอคืนดีคุณ เพราะว่าเขารักคุณ